นะ
ถืกหยังนะ
ข้าวจี่พี่น้อง ข้าวจี่ทาไข่แซ่บ จี่ข้าว จี่ข้าวมื้อนี้ จ้อย จ้อยฟ้อนดู ฟ้อนให้สวยด้วยนะ ว่าปนี้คือเป็นตาแซ่บแท้ข้าวจี่มื้อนี้ จ้อย จ้อยคือบ่ไปโรงเรียนกับพี่ แก้วกินข้าวจี่บ่มื้อนี้นะ กินข้าวจี่ไหม ฮะ กินข้าวจี่บ่ จี่ไหม จี่ไหม จ้า อีหล่ากินข้าวแล้วบ่ มาย่างมาหาพ่อเร็ว มา ย่างมาพี้ ใส่รองเท้า ไปใส่รองเท้าก่อน ไปใส่รองเท้ามาพี้เร็ว ไปใส่รองเท้ามาเร็ว ทาแล้วบ่ไข่ ทาไข่ ทาไข่ เอาจุ่มได้บ่ น้องติ เออ ไปนั่ง ไปนั่ง ก็นั่งกับจ้อยหน่อยไป ไปนั่งเป็นหมู่จ้อย ไปนั่งเล่นกับน้องหน่อยไป
พ่อน้องแย่อยู่ พ่อน้องแย่
มาพี้เร็ว จ้อย มาพี้หาพ่อมา ย่างมา คือเลอะแท้มื้อนี้นะ จุ่มเลย เอาเหลืองแล้ว ส่ำนั้นล่ะ อย่าเหลืองหลายๆ จ้าจ้อยจ้อยมายังกับพ่อจ้า
พ่อจ๋า
จ้อย
หนูเล่นน้ำแบบนี้
ดูดูสิดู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 นั่นน่ะจ้อยจ้อยแก้วแก้ว คือมั่มแต่ปากกันนะฮะ หนาวมันนี่หนาวจ้อยหนาวจ้า
แบบนี้
เออได้ค่อยเล่นเถอะ
เล่นน้ำแบบนี้
เบิ่งแม่แม่เฮ็ดหยังบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด แม่จี้เขาอยู่ อุ่นบ่ อุ่นบ่ ตีนเย็นเย็น อุ่นบ่ ฟ้อนสวยๆครับฟ้อนสวยๆให้เบิ่งแหน่นะ ฟ้อนจังได๋ก็ฟ้อนสวยๆนะ ฟ้อนสวยๆจังได๋นะฟ้อนให้เบิ่งแหน่ พี่พี่แก้วพี่ ดูไหม เบิ่งโทรศัพท์ เลื่อนไป ไปนั่งเบิ่งโต๊ะนั่งอยู่สาดไป โอ้ฮ้อนแล้ว มันเปียกไม่ขึ้นไป ดูแบบว่ามั้ย เอาใส่จาน เอ้ยข้าวจี่สุกแล้ว ไม่ฮ้อนบ่ลูก เพราะว่าบ่หัก ยำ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 ก่อน กินได้แล้ว มันฮ้อน มันฮ้อนอยู่ เออเย็นแล้วเย็นแล้ว อร่อยแซ่บ แก้วเอาบ่แก้ว แก้ว แก้ว แก้วเอ้ยเอาจี้ บ่
ชุ่มไข่จังเลยเนี่ย
มันเบิดไข่
อ่ะฟาดได้สวยฟาดได้สวย อืม นะ เอาแก้วมากินนะ เอาแก้วมา กินไหม เอาแก้วแก้ว เอา มันทำยังไงปวด มา กิน
จานมาใส่เร็ว จานมาใส่เร็ว
แม่น้อยมากินข้าวจี่แล้วแม่น้อย มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย มานั่งนี่นั่งนี่ พอละค่ะ อุ่นจังเลยเนี่ย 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 เสร็จแล้วเหรอ มานั่ง
ปลาหมึกมาย่างบ่
มานั่งลงว่ามันกินข้าวได้ กินได้นั่ง บ้านที่มากินเลย ไปนั่งกับตังแม่ปะ เออก่อน อืม จ้อยกินไหมจ้อย จ้ำอ้ำมะ อ้ำ แซ่บจังเลย ยำ ยำเร็ว ไปเก็บเบอร์รี่ไหม เดี๋ยวสตรอเบอรี่ปะ หลังซึ้งน้องเบอร์ซึ่งข้างกายจัง แม่มันก็หนาแดงเลย
ไป แดงวันนี้ละ แดงวันนี้ละ
มาก่อนแม่ที่มาก่อนแม่ที่ มาก่อนมั้ง เฮ้ย เบิ่งงาอย่างเจอเมืองหา ฮะ
แดง
ถึกอย่างมา
ข้าวจี่พี่น้องข้าวจี่ ถ้าใครแซ่บ
แม่จ๋ามาชิโต๊ะ
โต๊ะสีแดง
โต๊ะแดง
แซ่บกรอบอร่อย แซ่บ
หนูแดง พอดานี่หนูแดง หนูแดง
มันมีคือแดง
ชิโต๊ะ
จ้อยจ้อย จ้อยมาฟาดสวยด้วยจ้อยฟาดสวยด้วย ฟาดสวยด้วยนะ เออเออ
กินข้าวจี่ จะเน้นเดี๋ยวก่อน
นอนสุ่มบ่มื้อนี้ กินสตรอเบอรี่บ่ พาไปเก็บไปกินบ่
สตรอเบอรี่
แม่ จ๋าตัวที่เดียว
ก่อนแม่ เฮ็ดจังไดก่อนเฮ็ดจังไดก่อน
มันกินน้ำจ้ะ เอาแก้มา แก้กินของกินเยอะ
ไม่
มันเขาจีแซ่บ
คือจ้า
ไปสิพาไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อน เฮนรี่บ่ สิเก็บบ่สตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวพ่อหาให้ก่อนเด้อ มันมีแต่หน่วยเนี่ยบ่ทันได้สุกดีเก็บซุมื้อหลาย มัน หน่วยน้อยมันหลายอยู่ พี่น่ะ หน่วยน้อยมันหลายหลาย พี่น้อง แก้วการมาเบิ่งมาเบิ่งพี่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 สุกหลายอยู่ ปาดหน่วยนี่แม่เธอ นี่นี่เมืองสองสามหน่วยนี่
พ่อหนูอันนี้ให้ก้อยอ่ะ
ฮะ
อันนี้ให้ก้อยอ่ะ
อันนี้ให้ก้อยบ่
อันนี้ให้หนู
ฮะ เดี๋ยวฝ่าเดี๋ยวฝ่า นี่ตัวนี้กำลังเป็นหน่วยอีกหลายอยู่นี่
จ้า
ตัวนี้ก็หลายหน่วยอยู่นี่
ร้อนกินบ่
พ่ออยู่
ใหญ่มันสิเหยียบเดี๋ยวออกมาออกมาอ่ะจ้อยมาพี่อย่าเหยียบอย่าเหยียบมาสั้นโอ้ยตายตายตายหน่วย
อันนี้ให้ก้อยอ่ะ
เปลี่ยนละบ่
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ นะไปคนละหน่วยเอา จ้าก่อน เออ การโดดมันบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังดอกของเฮาน่ะกินได้อย่างสบายใจ เป็น ผลไม้ปลูกไว้ให้ลูกกินดอกพี่น้อง เบิ่งอีกก่อนมันมีหลายอยู่เด้ เฮาบ่พีเบิ่งเฮาบ่เห็นดอก พุ่นน่ะ ตัวนี้บ่ทันสุกดอก พุ่น มันดกอยู่นี่ แต่ว่ามันบ่ทันสุก แต่ว่าตัวลักสุกก็หลายอยู่เด้ บ่ได้พี่บอกว่าตัวนี้มันใหญ่แท้ๆ พุ่นน่ะบ่ทันสุก เดี๋ยวสิไปหาขี้ไก่ มาใส่ให้มันอยู่
อยากกินบ่
อย่าเข้าไปในสวนเด้อมันจะเหยียบเด้อ ใส่
ไง
ยังไม่ใหญ่พ่อ
มันยังบ่ใหญ่เออ
นั่นแดงนั่น
หึ แดงแล้วแต่ว่าบ่ทันได้นี่
บ่แมนไม่พูดบ่แมนไม่พูด
ไส
นั่นล่ะสุกเต็มที่แล้ว
โอ้ นึกบ่เห็นมันเนาะ
หน่วยใหญ่เออหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
เอามาสามลูกเอามาก่อนเอามาก่อนเอาใส่มือพ่อก่อนเอามาใส่มือพ่อก่อนเออ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเพิ่งพ่อให้อยู่
จ้า
เดี๋ยวไฟ
นั่นบ่ได้
เอาจ้อยหน่วยใด
เอาจ้อยเอา
อ่ะแม่หน่วยหนึ่งลูกหน่วยหนึ่ง
เอาให้ก้อยเอาให้ก้อย
เอออย่าไปเหยียบต้นนะ
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบออกไปไกลๆต้นมันเร็วมัน
จ้อยเอา ช่ำน้ำดีเด้เฮาน้ำใส่
ฮะ
ช่ำดี
มันแซ่บบ่ซั่น
มันช่ำดี
มันรสชาติดีเด้เพราะว่าเขาบ่ได้ฉีดหยัง
ช่ำดี
กัดดูมาพี่มาพี่มาพี่เด็กคนนี้มานี่มานี่มานี่มาอยู่ใกล้ๆพี่มาอยู่ใกล้ต้นมันดอกมาพี่
เอาสองอัน เอากินเอากิน
เอามาเบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งเบิ่ง
เอากัดคำหนึ่ง
ไอ้นี่
กัดให้พ่อเบิ่งดู
แซ่บบ่ หวานบ่ หวานบ่ จ้อยจ้อยบ่บ่บ่ จ้อยสิไปไทยอิหยัง มาพี่ จ้อยบ่บ่บ่พี่มาพี่มาพี่ก่อนจ้อยมากินลี่แล้วมากินสตรอเบอรี่ก่อน
ได้เห็นบ่ลูก
มา
ไปไทยลูก เป็นไทย
เอากินซะกินซะบัดนี้เอา กินซะเด้อบัดนี้เด้อ
กินสองหน่วยเลย
เฮ้ยพอกัดน้ำแน่มันหวานบ่ อร่อยจังเลย
ฉ่ำ
แซ่บ
นี่จ้ะไปนั่งไทยลูก
เอา แค่นี้ล่ะ
น่ะ